สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูกันในส่วนภาพรวมของ HR Client กันนะคะ อ่ะพอกดเข้ามา extension HR Client เนี่ย มาในส่วนนี้เนาะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนปฏิทินที่สามารถดูเอ่อวันหยุดหรือว่าการลาป่วยของเรา หรือว่าการสร้างตั๋วประชุมก็จะปรากฏให้เห็นในหน้าของปฏิทินนะคะ ถัดมาจะเป็นส่วนของข้อมูลส่วนตัวเนาะ ส่วนนี้เราสามารถดูข้อมูลเราแบบคร่าวๆได้นะคะ อย่างชื่อตำแหน่งงานเนาะ หรือว่าแผนกสาขาที่เราทำอยู่นะคะ ถัดมาจะเป็นส่วนสลิปเงินเดือนนะคะ ส่วนนี้เราสามารถเลือกฟิลเตอร์ตามช่วงปีระบบก็จะขึ้นสลิปเงินเดือนในช่วงเดือนที่เรามีการจ่ายเงินเดือนจริงๆ ตั้งแต่เริ่มงานนะคะ แล้วก็จะมีตัวภงดหนึ่งกที่เราสามารถเลือกกดพิมพ์ได้ว่าจะรวมเงินเพิ่มหรือรวมเงินหักนะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของการลา ส่วนนี้เราสามารถมาสร้างการลาของเราเองได้ ในการลาก็จะมีประเภทให้เลือกเนาะ อย่างลาพักร้อน ลาป่วย ลากิจ ขาดงานประมาณนี้ค่ะ โดยการใส่เป็นช่วงวันที่แล้วก็แนบเอกสารประกอบได้นะคะ ถัดมาหน้านี้จะเป็นในหน้าการดูฟิลเตอร์แบบการมาสายนะคะ อันนี้จะเป็นการดูแบบรวมๆ ถัดมาจะเป็นในส่วนของการกู้ยืมเงินค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีการกู้ยืมเงินเนาะ HR เขาก็จะกรอกข้อมูลส่วนนี้ไว้ และหากมีข้อมูลในส่วนนี้มันก็จะมาปรากฏในหน้านี้ให้เราเห็นนะคะ ถัดมาจะเป็นวันหยุดของบริษัทนะคะ ถ้าบริษัทมีการ setting วันหยุดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เขาก็จะมาปรากฏในส่วนนี้ให้เราเห็นนะคะว่าณปีนั้นมีวันหยุดวันใดบ้างนะคะ ถัดมานะคะที่เป็นส่วนของการประชุม ส่วนตรงนี้ก็คือเราสามารถให้พนักงานเนาะสร้างตั๋วการประชุมได้อ่ะอาจจะสร้างให้ตัวเองหรือว่าสร้างให้ user อื่นนะคะที่อยู่ในบริษัทนี้ ใส่วันที่แล้วก็เลือกประเภทของการประชุมได้นะคะ ว่าเป็นการประชุมประเภทไหนเนาะ ออนไลน์ประชุมที่บริษัทออกไปพบลูกค้าหรือว่าประชุมภายในนะคะ ใส่เวลาใส่รายละเอียดได้อ่ะถ้าเป็นกรณีประชุมที่ประชุมออนไลน์นะคะ ก็สามารถนำลิงก์ meeting มาวางได้เนาะ อย่างเช่นลิงก์ Google Meet หรือว่าลิงก์ Zoom อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีการ meeting แล้วเรามีการบันทึกการประชุมไว้เนี่ย สามารถนำลิงก์ที่เราบันทึกไว้มาแนบไว้ที่ตรงนี้ได้นะคะ หรือจะเป็นกรณีที่เราออกไปพบลูกค้าเนาะ เราสามารถเอ่อนำลิงก์ที่เป็น Google Map ที่เราปักหมุดไว้อะค่ะ มาวางไว้ได้ แล้วก็สถานะตรงนี้เพิ่งสร้างหรือว่าถ้าเสร็จแล้วก็ให้มาเปลี่ยนเป็น done ได้นะคะ เสร็จแล้วก็สามารถบันทึกได้เลยค่ะ ถ้าเราเอ่อมีการสร้างตั๋วประชุมเรียบร้อยแล้วเนาะข้อมูลก็จะมาปรากฏในหน้านี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการแจ้งเตือนนะคะ การแจ้งเตือนตรงนี้เนาะ เป็นการสร้างการแจ้งเตือนให้กับตัวเองหรือว่าให้กับเอ่อ user อื่นๆได้นะคะ ในระบบนี้อ่ะก็จะมีตั้งแต่วันที่เวลาค่ะ สามารถกรอกข้อมูลต่างๆลงไปได้แล้วก็บันทึกนะคะ ถ้าเกิดว่าเรียบร้อยไม่ต้องการให้ขึ้นแจ้งเตือนแล้วเนี่ยก็ให้มาเปลี่ยนสถานะเป็น done แล้วก็ใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้นะคะ ถัดมาจะเป็นส่วนของการเข้างาน ถ้ามีการลงชื่อเข้างานต้องมากดเช็คอินที่ตรงนี้นะคะ ระบบก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการลงชื่อออกจากงานหรือว่าเช็คเอาท์นะคะ ก็ให้มากดปุ่มนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ